จะมาเขียนโปรแกรมคิดมานะคะ ก่อนแรกพอเราหยิบ forever มานะคะ ก็ไปเอา if ตรง logic นะคะ ก็เอา if do else นะคะนี่นะคะ แล้วก็ใส่ใน forever นะคะ แล้วก็ไปหา switch one pieces นะคะ
ไม่ใช่อันนี้
แป๊บนึงนะคะ อันนี้นะคะ แล้วก็ไปใส่ตัวต่อจาก if นะคะ แล้วก็เอา
แล้วเราใส่มัน
let นะคะ let 16 คูณ 8นะคะ ใส่ตรงใต้ตรงต่อจาก do นะคะ แล้วก็ else นะแล้วก็ set นะคะ set อันนี้นะคะ ใส่บน forever นะคะ แล้วก็ไม่ต้องเปลี่ยนลืมแล้วก็เปลี่ยนเลข0
หนึ่ง
เป็นเลข20นะคะแล้วก็เอามาอีกตัวหนึ่งนะคะ
เลือก
แต่ว่า x ต้องเปลี่ยนเป็น y นะคะ y ตรงนี้ก็เป็น y เล็กนะคะ เสร็จแล้วนะคะ ก็จะตอบก็จะกดว่าโอเคนะคะ นี่จะได้อย่างนี้นะคะ แล้วก็เป็นอย่างนี้ <laughs> เองนะคะ
เดี๋ยวขอค่ะเดี๋ยว
เดี๋ยวไม่เป็นไรไม่เป็นไรเอาไปใส่
อะไรวะ อ๋อกูงงเองขอโทษที่รัก
มึงแต่มันดูอะไรอยู่
วายอยู่ไหนเอากดโอเคดิ
ใส่ตอนข้างล่างตอนข้างล่าง
เออยากคุณอะไร
เออเอาต่อไป
กด
ไอ้เพิ่ง
ตัวเล็กตัวเล็กตัวเล็ก
ไอ้เพิ่งกดนะ
เขาไม่ได้กดครับ
โอเคกดละเรียบร้อย
ไปสิ
เสร็จแล้วนะคะ ก็จะเอานำเครื่องหมายมาต่อจาก LED ดูนะคะ
อีหลีอธิบายง่ายง่ายขนาดนี้
ก็จะนำเครื่องหมายบวกนะคะนำ x กับ y มาบวกกันนะคะ
มึงพูดแบบนี้ทำไม
ไม่ใช่ไม่เออใส่ตัวเลข
10นะคะ
ทำไงต่อ
กดแบบไม่เอาตัวไปเอาตัวไปเอาตัวไป
อะไรนะคะ
แป๊บนึงนะคะ
ไปไม่
รู้แล้วแป๊บหนึ่งคุณลุง
สองอันเลย
สองอันเลยนะคะ x กับ y นำมาบวกกันนะคะพอได้อย่างนี้นะคะนำก็ไปกดตรงสีม่วงนะคะ เห็นที่ชัดเลยสีม่วง
Get you got it อ้าวกูช้าแล้วกูไม่เข้าให้ไหนหนึ่งมา
กด
ไม่ก่อนนี่ก่อน
หนึ่งคูณก่อน
เพิ่มเสร็จนะคะ แล้วก็กดเครื่องหมายก็จะขึ้น30นะคะเลข30นะคะ
ค่ะเลิศมันไปเลยต่อไปนะคะก็จะเป็น เรื่องเกี่ยวกับการคุยนะคะนี่เราก็จะมาเอาอะไรก็ไม่รู้นะคะ เพราะว่าเราก็จะไม่ทำกันแล้วเราก็ต้องเปลี่ยนเป็นคำว่า เพื่อนๆทุกคนอ่านพร้อมกันค่ะคำว่านะคะแล้วต่อไปนะคะ เราก็จะมาเอา นี่นะคะ เป็นแบบว่า นี่เอาอันนี้ไปก่อนแล้วก็จะ
ไม่ย้ายไป
อ๋อนะคะนี่ต้องย้ายไปนะคะโอ๊ยนี่อันเก่าที่เพื่อนเราเขียนไว้นี่แล้วตรงนี้เราก็ต้องเปลี่ยนให้มันเป็นเออเนาะเอานี่ออกนะคะแล้วก็กดนี่เราก็จะได้แล้วแล้วก็กดคัดลอกนะคะ แล้วก็ใส่ไว้นะคะ แล้วเราก็นี่ทิ้งไปนะคะเราก็ไปหาอันใหม่มานะคะ อันใหม่ อันนี้นะคะ แล้วเราก็กดเป็น อันนี้นะคะ อันนี้คืออันไหนคะ ไม่รู้นะคะ แล้วก็ใส่เป็นคำว่าทุงๆนะคะ
เพิ่มก่อน
แล้วเราก็ต้องเพิ่มนะคะ เพิ่ม
เพิ่มมันนั้น
โอเคค่ะ
ไม่ เออเอาไว้เอาไว้
เอาตรงนี้เหรอตรงนี้นี่โอเคเราก็ต้องมาเปลี่ยนคำเป็นคำว่าโอเค
ไว้ MULTI
MULT อาจจะใช่แล้วก็มาวางไว้ก่อนนะคะ แล้วนี่ก็ต้อง นี่เราก็ต้องได้แล้วนะคะ แล้วก็เขียนโค้ดนะคะมันยาวมากเลยนะทุกคน เดี๋ยวนึงนะคะทุกคน เราก็จะเขียนสมการไปนะคะ ไปแบบชิวๆนะคะ เพราะว่าเราทำไม่ได้นะคะ แล้วเราก็จะเอาอันนี้เหรอ โอเคนะคะ ใส่ตรงนี้เราก็จะมาต่อกันตรงนี้นะคะ แล้วตรงนี้เราใส่เป็นตัวแปร x นะคะฮะ โอเค แล้วทีนี้เราก็จะต้องมาใส่เป็นตัวแปร y ด้วยนะคะ นี่เราก็ใส่ตรงนี้เป็น y นะคะ แล้วก็ตรงนี้เปลี่ยนให้เป็นเครื่องหมายคูณนะคะ แล้วทีนี้เราก็จะมา เรานี่เหรอ โอเคนะคะ เราก็จะมาทำให้ทุกคนดูนะคะมันเป็นยังไง เดี๋ยวแป๊บนึงนะคะ นี่30นี้เป็น30นะคะ แต่อันนี้เป็น20นะคะ อ๋อ <laughs> ขออภัยค่ะ อันนี้เป็น200นะคะ เพราะว่า20คูณ10เนี่ยได้200ใหม่นะคะ อันนี้ตรงนี้ก็คือ ตรงนี้คือ โอ๊ยอีทุงทุง ตรงนี้คือ30นะคะ เพราะว่า20บวก10ก็คือ30นะคะ แต่ตรงนี้ก็คือ20คูณ10เท่ากับ200นะคะ ขอบคุณค่ะ
ก็สวัสดีค่ะนี่ก็เป็นขั้นตอนที่3นะคะ เมื่อกี้เนี่ยเราแบบใช้เดิมๆไปแล้วเนาะเราก็จะมาเปลี่ยนเป็นคำแปลกใหม่กันนะคะ ก็เปลี่ยนเป็นไม่เสียต้องเพิ่ม เราก็จะเพิ่มเป็นเซต อันนี้จริงๆเนี่ยเราเปลี่ยนชื่อมาก่อนหน้านี้แล้วนะคะ ก็เลยคำนี้เราก็จะมาใส่ใต้ set x นะ ต่อมาเราใส่เป็นคำนี้ซึ่งก็อ่านไม่ออกเหมือนกันแต่ว่ามันยาวถ้ามันอยู่ในโค้ดค่ะ ต่อมาเราจะใส่เป็น อันนี้ไม่ใช่เด้อใส่เป็น name ต่อตัวคำนี้ โอ้ต่อมานะคะ เราจะใส่เป็นคำว่า hello world แต่ว่ามันจริงๆแล้วเนี่ย จริง ๆ มันก็ไม่ได้มีประโยชน์อะไรหรอก เราแค่แบบตามวิธีลำดับเฉยเราก็จะไปใส่ตัวเลขเลยนะคะ เปลี่ยนเป็นเลข100ยังไม่ได้ลบเออถูกแล้วถ้าถามว่าทำไมต้องเปลี่ยนเป็น100ก็ไม่รู้เหมือนกันแต่นี่ก็น่าจะเสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็จะไปดูดาวน์โหลดกันนะคะโอ้ยทุกคน อุ้ย ผลลัพธ์เนี่ยถูกต้อง อันนี้อัน100เหมือนกัน โอเค เสร็จเรียบร้อยแล้วครับผมค่ะ
โอเคค่ะ สรุปนะคะ ก็คือวันนี้ก็จะมาบอกเกี่ยวกับการบวกแล้วก็การคูณเขียนโค้ดใน kidbright นะคะ ซึ่งการเขียนโค้ดใน kidbright ทำให้เราได้เรียนรู้ในการคิดและการลงมือทำและผลลัพธ์ที่เราได้ทำมาทั้งหมดแล้ว ถูกต้องทั้งหมดตามที่ได้เขียนได้ดูว่าผิดพลาดตรงไหนบ้างอะไรยังไงก็จบแค่นี้ขอบคุณค่ะ